ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบแปด เอาเจริญพรท่านผู้ฟัง นะไม่ว่าจะฟังอยู่ตรงไหนอย่างไร นะสวัสดียามเช้า สำหรับทุกการติดตามรับฟัง นะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะฟังโดยช่องทางใด ไม่ว่าจะฟังอยู่ตรงไหนก็ตาม นะก็ สวัสดี นะเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างในแต่ละท้องที่ทั่วประเทศไทย นะเขาจัดให้มีการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีเทศบาล นะ ในส่วนของเทศบาลต่างๆนะโยม ก็มีการเลือกตั้งทั่วประเทศไทย เพื่อสรรหา บุคคลที่จะเข้ามาเป็นผู้นำท้องถิ่นในส่วนของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือท่านสมาชิกสภาเทศบาล ในแต่ละท้องที่แต่ละแห่ง ก็เชื่อว่าน่าจะนะทราบข่าวในแต่ละถิ่นแต่ละที่ทั่วประเทศไทย คงมีการทราบผลอย่างมิเป็นทางการ นะบ้างแล้ว ก็พอจะเห็นแนวทางเห็นทิศทาง ของการเลือกตั้งในแต่ละที่แต่ละแห่งทั่วประเทศไทย นะญาติโยมทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตนี่ ได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันหรือเปล่าโยม นะหรือว่านอนหลับทับสิทธิ์กัน ก็อยู่ที่ตัวของญาติโยมนั่นแหละอย่างที่ว่านะว่าถึงเวลา เราก็ออก ไปทำหน้าที่ของเราแล้ว นะเมื่อเราออกไปทำหน้าที่ของเราแล้วส่วน เกณฑ์การตัดสินนั้นจะเป็นที่ใดอย่างไรจะเป็นบุคคลใด นะเป็นผู้ได้รับคัดเลือกนะจากเสียงข้างมาก หรือเสียงส่วนใหญ่ ก็เป็นไปตามกติกาญาติโยมทั้งหลาย นะเป็นไปตามกติกาของผู้ชนะด้วยเสียงข้างมากก็จะได้เป็นผู้นำ นี่คือหลักของประชาธิปไตย นะ ประเทศไทย นะปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยก็คือถือเสียงข้างมากเป็นหลัก นะใครได้รับเลือกในเสียงข้างมากบุคคลนั้นก็จะได้ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรี ในส่วนของเทศบาลต่างๆทั่วประเทศไทย นะส่วนใครที่เลือกแล้วเบอร์ที่ตัวเองเลือกไม่ได้เข้าวินกับเขา ไม่เป็นไรโยมก็อีกสี่ปี นะนับแต่หลังจากที่กกต.ประกาศผลรับรองอย่างชัดเจน นะ ก็นับไปอีกสี่ปี ก็จะมีการแข่งขัน เลือกตั้งกันใหม่ นะก็อยู่ที่ว่าใครจะ เตรียมตัวทำกันบ้านมาดีแค่ไหน นะก็สุดแท้แต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคต ทีนี้มาในส่วนของคติธรรมที่จะหยิบยกให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังในเช้าของวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย นะเขากล่าวว่าการนั่งที่ดีที่สุด โยม รู้ไหมการนั่งที่ดีที่สุดคือนั่งอย่างไร ญาติโยมทั้งหลาย ในฐานะที่โยมเป็นผู้ฟังเนี่ย พอจะเดาทางได้ไหมว่าการนั่งที่ดีที่สุดคือนั่งที่ไหนอย่างไรญาติโยมทั้งหลาย นะถ้าบอกว่าการนั่งที่ดีที่สุดในหัวข้อเช้านี้ที่จะหยิบยกให้กับท่านผู้ฟังได้ฟัง เขาบอกการนั่งที่ดีที่สุดก็คือการนั่งในใจของคน นี่สำคัญมากเลย สมัยก่อนอาตมาเคย ไปเห็นป้ายป้ายหนึ่งในร้านร้านหนึ่ง นะซึ่งเขาทำไว้ตัวใหญ่มากเคยไปฉันเพลหรือฉันเช้าจำไม่ได้ ในร้านร้านหนึ่งไม่แน่ใจว่าไปฉันเพลหรือฉันเช้าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วโยม ไปเห็นป้ายป้ายหนึ่งที่แขวนอยู่ตรงผนังบ้านเขาแล้วก็ใหญ่มาก เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า นะที่นั่งที่ดีที่สุด ก็คือการที่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจคน นี่ว่าอย่างนั้นโยม บอกที่นั่งที่ดีที่สุดก็คือ การที่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของคน เนี่ยอาตมาจำข้อความนี้ไว้นานแสนนานสิบกว่าปี เพราะตัวอาตมาภาพเองก็เห็นดังนั้นเหมือนกันโยม ในส่วนตัวเองก็เห็นดังนั้นแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นด้วยบวกกับเช้าวันนี้เนี่ย หยิบยกคติธรรมในส่วนตรงนี้มากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง คือการนั่งที่ดีที่สุดก็คือการนั่งในใจของคน ญาติโยมทั้งหลาย การที่เราจะได้ใจใครสักคนหนึ่งหรือการที่เราจะได้เข้าไปนั่ง เป็นส่วนหนึ่งในจิตใจของใครผู้หนึ่งผู้ใดบนโลกใบนี้เนี่ย มันเป็นของยากนะเอาจริงๆ เพราะการที่เราจะเข้าไปนั่งในใจของใครคนใดคนหนึ่ง บนโลกเนี่ย มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรามีโอกาสญาติโยมทั้งหลาย นะมีโอกาสที่จะเข้าไปนั่งในใจของใครผู้หนึ่งผู้ใดแล้วเนี่ยจงรักษาโอกาส แห่งที่นั่งนั้นให้ดี เนี่ยพูดถึง การได้รับคัดเลือกนะ เป็นผู้นำท้องถิ่นก็เหมือนกันในแต่ละที่แต่ละแห่ง การที่ใครสักคนหนึ่งได้รับคัดเลือกนะให้เป็นผู้นำท้องถิ่นในห้วงระยะเวลาที่กำหนดไว้คือสี่ปี เอาจริงๆโยมอาตมานะ อาตมาว่าถ้าเป็นตัวอาตมาภาพเองนี่นะ อันนี้ประเมินด้วยตัวเองแล้วก็เดาๆแบบตัวเองนี่แหละว่า ถ้าเป็นตัวอาตมาภาพเนี่ยอาตมาภาพมองว่าสี่ปีเนี่ย มันนานอยู่นะ แล้วระยะเวลาในช่วงเวลาสี่ปีเนี่ยอาตมาเชื่อว่ามันเพียงพอที่จะทำให้คนเนี่ยหันมารักตนเอง โยม คำว่ารักตนเองก็คือรับบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้เป็นผู้นำท้องถิ่น อาตมาเชื่อว่าสี่ปีเนี่ยมันเพียงพอที่จะพิสูจน์ตนเอง ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้คนจริงนะอาตมามองแบบนั้นจริงๆไม่ว่าในเขตเทศบาลใดก็ตามทั่วประเทศไทยที่ได้รับคัดเลือกไปแล้วเนี่ย เอาจริงๆภายในสี่ปีเนี่ย เรามีโอกาสที่จะพิสูจน์ผลงานการกระทำการใกล้ชิดกับผู้คน ที่แสดงให้เขาได้เห็นว่า เราคือครอบครัวเดียวกันกับเขา นะอันนี้สี่ปีเนี่ยเพียงพออาตมาว่านะ ถ้าไม่ใช่สี่ปีแห่งการลืมต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าบางทีนักการเมืองบางที่บางแห่งใช่ไหม คนก็จะบอกว่าไอ้ตอนก่อน อ่าเลือกตั้งเนี่ยเขามาไหว้เราว่างั้น แต่พอหลังเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะต้องไหว้เขา นี่เพราะได้ถามว่าทำไมประชาชนจึงคิดแบบนั้นจึงผลิตคำพูดแบบนี้ออกมา ก็ต้องดูว่าคนที่ได้รับคัดเลือกเข้าไปนั้นเนี่ย เมื่อเขามีสถานะของผู้นำท้องถิ่นอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย เขาประพฤติตนเช่นไร ญาติโยมทั้งหลาย นะจึงทำให้ชาวบ้านผู้คนเนี่ยมีคำพูดลักษณะอย่างนั้น ก็ต้องดูว่าบุคคลนั้นประพฤติตนเช่นไร อย่างที่บอกว่าถ้าประพฤติตนไม่ดี เราก็มีโอกาสอีกสี่ปีข้างหน้าโยม เราก็มีโอกาสอีกสี่ปีข้างหน้าที่จะคัดเลือกใหม่ ในโอกาสต่อๆไป นะแล้วยิ่งณปัจจุบันนี้การแข่งขันกันเนี่ยค่อนข้างที่จะนะเป็นการแข่งขันที่น่าติดตาม นะหลายๆส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นการนั่งที่ดีที่สุดก็คือการได้นั่งในใจของคน ย้ำว่าเมื่อได้นั่งแล้วก็ รักษาไว้ให้ดี นะ เขาบอกว่าการยืนที่ดีที่สุด เมื่อกี้พูดถึงการนั่งนะ ต่อไปการยืนที่ดีที่สุดก็คือยืนในที่ที่ใช่ ด้วยขาของตนเอง นี่โยม เขาบอกการยืนที่ดีที่สุดก็คือการยืนในที่ที่ใช่ด้วยขาของตนเอง ก็คือการพึ่งพาตนเองในเช้าของวันนี้ถือโอกาสกล่าวในมุมลักษณะอย่างนี้ ให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังก็คือในมุมของการรู้จักการพึ่งพาตนเองการยืนที่ดีที่สุด เขาบอกเป็นการยืนด้วยขาของตนเอง โยม แม่นแล้วเนาะ แม่นแล้ว นะการยืนด้วยขาของตนเองเป็นการยืนที่ดีที่สุดโยม ไม่ต้องพึ่งพาใครแม้แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็ยังมีกล่าวอยู่ประโยคหนึ่งที่บอกว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ โกหิดาโถปโรสิยา อาตมาพูดบ่อยนะคำนี้ประโยคนี้ อัตตาหิอัตตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา แปลว่าอะไร แปลว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน โกหินาโถปโรสิยาแปลว่าบุคคลอื่นหรือใครจะเป็นที่พึ่งให้แก่ตนได้ ไม่มีโยม นะ ไม่มีใครที่จะสามารถเป็นที่พึ่งให้เราได้ตลอดไป ดังนั้นการพึ่งพาตนเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งญาติโยมทั้งหลาย ต่อมาเขาบอกว่าการเห็นที่ดีที่สุด พูดถึงเรื่องการนั่ง การยืนแล้วนะ การนั่งที่ดีที่สุด นะการยืนที่ดีที่สุดต่อมาการเห็น ที่ดีที่สุดญาติโยมทั้งหลาย ผลเป็นยังไงโยมว่าการเห็นที่ดีที่สุดคือเห็นแบบไหน ท่านผู้ฟัง เมื่อกี้บอกการนั่งที่ดีที่สุดก็คือนั่งในใจคนอื่นการยืนที่ดีที่สุด ก็คือยืนด้วยขาของตนเองต่อมาบอกการเห็นที่ดีที่สุดก็คือเห็นอะไร โยมพอจะเดาได้ไหมลองเดาดูไหม เนี่ยนั่งฟังวิทยุอยู่เนี่ยลองเดาในใจไว้ก่อนนะ นะส่วนการเดาในใจแล้วถูกไม่ถูกตรงไม่ตรงกับที่อาตมากำลังจะนำเสนอ ญาติโยมทั้งหลายก็อีกเรื่องหนึ่ง นะการเห็นที่ดีที่สุดมีคำตอบหรือยังว่าเห็นอะไร เชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่าการเห็นที่ดีที่สุดคือเห็นลักษณะอย่างไร โยม ลองเดาดู พร้อมหรือยัง ท่านผู้ฟังคุณย่าคุณยายที่ฟังอยู่ นะโยมพี่โยมป้าโยมน้าโยมอาเนี่ย ที่ฟังผ่านวิทยุเนี่ยโยมลองเดาในใจของโยมที่ว่าการเห็นที่ดีที่สุดเนี่ย คือการเห็นลักษณะอย่างไรญาติโยมทั้งหลาย เขาบอกว่าการเห็นที่ดีที่สุดก็คือการเห็นใจคนอื่นโยม นี่สำคัญเลยนะ การเห็นที่ดีที่สุดก็คือการเห็นใจคนอื่น นะมีคำกล่าวอีกประโยคหนึ่งที่บอกว่าเมตตาธรรม ค้ำจุนโลกเคยได้ยินไหม เขาบอกเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นก็หมายความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวชี้วัดว่าโลกจะอยู่ได้ด้วยเมตตา การที่เราจะเมตตาใครสักคนหนึ่งก็ต้องอาศัยความเห็นอกเห็นใจนี่แหละญาติโยมทั้งหลาย เมื่อใดที่เราเห็นใจคนอื่น โยม เมื่อนั้นจิตใจของตัวเรานั้นจะอ่อนโยนลงและมันจะทำให้โลกนี้เนี่ย น่าอยู่เพิ่มขึ้น ในเรื่องของการเห็นใจ ต่อมาเขาบอกว่าการเรียนรู้ที่มีค่าที่สุด การเรียนรู้ที่มีค่าที่สุดโยม ควรเรียนรู้อะไร ตอบได้ไหม การเรียนรู้ ที่มีค่าที่สุด ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การเรียนรู้ที่มีค่าที่สุดก็ต้องบอกว่าการเรียนรู้คุณค่า ในตัวตน โยม การเรียนรู้ที่มีค่าที่สุดก็คือการเรียนรู้ นะคุณค่าในตัวตน นั่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เพราะว่าการรู้จักตัวเองอย่างที่อาตมาเคยกล่าวในอดีตโยม ถ้าเราอยากจะรู้จักคนทั้งโลกนี่นะ ไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนไกลเลย โยม ถ้าเราอยากจะรู้จักคนทั้งโลกไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนไกล ศึกษาจากตัวเราเอง โยม เพียงแค่เราศึกษาจากตัวเราเองและเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ เมื่อนั้น ญาติโยมทั้งหลายก็เท่ากับว่าเราเข้าใจคนทั้งโลก นะ เราจะเข้าใจคนทั้งโลกเมื่อเราเข้าใจตัวเราเอง เนี่ยวันนี้เช้านี้นี่พระที่วัดท่านจะเดินทางไปต่างจังหวัด นะสามารถเข้ามาเอาข้าวสารได้เลยเด้อไม่ต้องรอ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในส่วนตรงนี้ญาติโยมทั้งหลาย นะการเข้าใจตนเอง นะ ก็ถือว่า เป็นการเรียนรู้ จากบุคคลอื่นไปในตัวด้วย อย่างที่บอกว่าเข้าใจตนเองเป็นการเรียนรู้จากบุคคลอื่นไปในตัวด้วยเพราะอะไร เพราะอย่างที่บอกว่าคนบนโลกนี้ไม่ว่าเชื้อชาติใดชนชาติใดสัญชาติใดศาสนาใดก็ตาม มีกิเลสเหมือนกันโยม กิเลสตัวเดียวกัน ไม่ว่าโยมจะเกิดในประเทศใดเชื้อชาติใดชนชาติใดสัญชาติใดก็ตาม ธรรมชาติของกิเลสมันเหมือนกันโยมมันไม่ได้แตกต่างกัน ถามว่าคนไทยโลภกับคนยุโรปโลภโลภเหมือนกันไหม นะคนเอเชียโลภกับคนตะวันตกโลภโลภเหมือนกันไหมโยมว่า ถามว่าเวลาคนไทยโกรธกับคนต่างชาติโกรธ โกรธเหมือนกันไหม โยม คำตอบคือเหมือนกัน ไม่ว่าความโกรธจะเกิดขึ้นกับใครมันให้ผลเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเรียนรู้จากตัวเราเองมองเห็นความโกรธความเกลียดชัง ที่เกิดขึ้นในตัวเราญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเรามองเห็นความโกรธความเกลียดชังที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เมื่อใดที่เรามองเห็นมันอย่างชัดเจน ท่านผู้ฟัง เมื่อนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่า เรามองเห็นความรู้สึกเหล่านี้ในใจของบุคคลอื่นด้วย เพราะมันให้ผลเหมือนกันถูกไหม ถ้าเรามองเข้ามาในใจของตัวเราแล้วเรามองเห็นมันอย่างชัดเจน นะ ก็เท่ากับว่าเรามองเห็นในใจของบุคคลอื่นด้วย นะ อันนี้ก็คือกล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลาย ได้ทราบ นะ ถ้าเราจะศึกษาคนอื่นก็ไม่ต้องไปศึกษาใครไกลโยม ศึกษาที่ใจของตัวเรา ได้เหมือนกัน จริง ศึกษาที่ใจของตัวเราก็ได้เหมือนกันไม่ต้องไปศึกษาใครเลย นะนี่คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดในโลกนะโยมรู้ไหม เพราะอะไร ก็ต้องบอกว่าดูอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เมื่อวานเนี่ยวันวิสาขบูชา ถามว่าสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ยพระองค์ตรัสรู้อะไร ก็ต้องบอกว่าพระองค์ทรงตรัสรู้ในหลักของอริยสัจทั้งสี่ประการที่อันประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค ถูกไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงรู้ ถามว่าพระองค์รู้จากที่ไหน ก็ต้องตอบว่ารู้จากที่ใจของพระองค์เอง นะ เอาน้ำไปเท่าจำนวนข้าวก็ได้นะ
พอแล้วไม่มี อันนี้ ถวายค่าข้าวสารหนึ่งพัน
เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลาย นะก็ถือว่าเราเรียนรู้จากใจของตัวเราเอง นะ พระเจ้าก็ไม่ได้ไปเรียนรู้จากใครเลยโยม เรียนรู้จากใจของพระองค์สำรวมระวังอินทรีย์สอดส่องดูจิตดูใจของพระองค์เนี่ยเจริญปัญญาให้มากจึงเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปศึกษาที่ไหน ถ้าเราอยากรู้จักคน ให้ศึกษาจากตัวตนของเราก่อน ให้มองตัวเองให้ชัดก่อนโยม เมื่อเรามองตัวเราชัดดีแล้วเนี่ย ทีนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เราจะมองบุคคลอื่นง่ายได้เพราะบุคคลอื่นไม่ได้แตกต่างจากตัวเรา อย่างที่อาตมากล่าวในตอนต้นเขามีความโลภเหมือนเรา เขามีความโกรธเหมือนเราเขามีความหลงเหมือนเรายามที่เขาโลภมันก็เหมือนกับที่เราโลภนี่แหละโยม เราอยากได้เราทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้สิ่งเหล่านั้นมาครอบครองให้เป็นของของเรายามที่เราโลภ ใช่ไหมเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะได้มาเหมือนกัน การที่เราเห็นคนในสังคมเกิดความโลภเนี่ย เขาเหล่านั้นก็จะทำทุกๆสิ่งเพื่อให้ได้มาไม่ได้แตกต่างจากเรา แทนที่ในอนาคตเนี่ยเราจะรังเกียจเขาเราจะโกรธเขาเนี่ย เชื่อไหมในมุมกลับกันเราอาจจะสงสารเขามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปถ้าเราเรียนรู้จากตัวเราเองอย่างชัดเจน เหมือนพระพุทธเจ้าไงโยม ถามว่าพระเจ้าเคยโลภเคยโกรธเคยหลงไหมเคย แต่เมื่อใดที่พระองค์เรียนรู้จากตัวเองและเข้าใจมันอย่างแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย พระองค์กลับเกิดความเมตตาต่อสรรพชีวิตทั้งหลายต่อเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งปวง คิดที่จะช่วยพัฒนาเหล่าเวไนยสัตว์เหล่านั้นให้ก้าว ล่วงพ้นจากความทุกข์ ญาติโยมทั้งหลาย โยมเห็นไหมล่ะ นะนั่นคือการเปลี่ยนแปลง นะที่เกิดมีขึ้น ในจิตในใจของพระองค์พระองค์จึงตั้งความปรารถนาดีต่อ นะสรรพชีวิตทั้งหลายหรือต่อมวลมนุษยชาติทั้งปวงนะสรรพสัตว์ที่มีอยู่ ไม่ได้คิดร้ายไม่ได้คิดทำลาย ไม่ได้คิดเบียดเบียนไม่ได้อิจฉาริษยาสรรพชีวิตทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเพราะพระองค์ <coughs> มองเห็นตัวตนของพระองค์เองอย่างชัดเจนแล้วญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวกับท่านทั้งหลายว่าการเรียนรู้ที่มีค่าที่สุด นะ ก็คือการเรียนรู้จากใจตนเองในข้อถัดมาโยมการให้ นะเอาอีกข้อหนึ่งนะ การให้ที่ดีที่สุดยังพอมีเวลาอีกสองนาที โดยประมาณเขาบอกการให้ที่ดีที่สุดโยมว่าให้อะไร ที่คิดว่าเป็นการให้ที่ดีที่สุดท่านผู้ฟัง ใครตอบได้บ้าง ลองตอบในใจสิ นะเมื่อกี้พระท่านมายกข้าวสาร ไปประมาณสัก น่าจะเกือบยี่สิบถุงมั้งเอาไปแจก ถามว่าการให้ที่ดีที่สุดคือให้ข้าวสารใช่ไหม เออยังไม่ใช่มั้ง เพราะฉะนั้นการให้ที่ดีที่สุดก็คือ การให้โอกาสตัวเองที่จะให้คนอื่นโยม การให้โอกาสตัวเองที่จะให้คนอื่นบางท่านบอกว่าให้อภัย ก็ถูกนะ เขาบอกการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้โอกาสตัวเองที่จะให้คนอื่น แม้การให้อภัยก็คือเป็นการให้โอกาสตัวเองนะ ที่จะให้คนอื่นเพราะว่าถ้าเราไม่ให้โอกาสตนเองที่จะยกโทษให้เขาเนี่ย เราไม่มีทางที่จะให้อภัยเขาได้ ถ้าเราไม่ให้โอกาสตนเองให้รู้จักการแบ่งปัน ข้าวสารยี่สิบกว่าถุงเมื่อกี้เกือบยี่สิบถุงยี่สิบกว่าถุงไม่รู้แหละถึงหรือเปล่าไม่รู้ เราก็แบ่งให้ใครไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเราเอง ได้แบ่งปันให้กับบุคคลอื่น ดังนั้นวันนี้เนี่ยอาตมาจึงกล่าวเป็นคติธรรมให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะได้ทั้งหมดเท่าไหร่สี่ห้าหัวข้อ นะ การนั่งที่ดีที่สุดก็คือการนั่งในใจของคนการยืนที่ดีที่สุดก็คือการยืนในที่ที่ใช่ด้วยขาของตนเอง ต่อมาการเห็นที่ดีที่สุดก็คือการเห็นใจคนอื่น การเรียนรู้ที่มีค่าที่สุดก็คือการ รู้คุณค่าในตัวเอง และการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้โอกาสตัวเองที่จะให้คนอื่น ดังนั้นดูเวลาวันนี้หมดเวลา โยม เวลาหมดหมดเวลา นะก็คงจบลงกันตรงนี้แล้วกันที่หยิบยกเป็นคติธรรมแง่คิดมุมมอง ให้กับแฟนรายการพุทธธรรมนำชีวิตทางสวทสุโขทัยได้รับฟังกันยามเช้าๆเอาใครมีกิจอันใดก็ทำงานบ้านงานเรือนนะทำได้เลยโยมในขณะที่ทำไปก็เปิดวิทยุฟังไปด้วย นะรายการดีๆของทางสวทสุโขทัยก็จะมีต่อจากรายการพุทธธรรมนำชีวิตญาติโยมทั้งหลายก็สามารถรับ นะฟัง ในยามเช้าด้วยกันได้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร